ทักทายครับพี่น้องปองปายครับ พบพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งมื้อนี้ในช่องของนาย Khon นะครับเนาะ ลงมามัดฟางมะเขือเทศครับพี่น้อง อยู่ข้างหลังผมนี่ครับพี่น้อง เพราะว่าผมทำแต่โรงเห็ดเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นต้นเพิ่นใหญ่แล้วครับ ต้องมัดไว้นะครับเนาะ เพราะว่าบ่ให้เพิ่นล้มเด้ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับนี่ การมัดฟางผมก็บ่ได้ยากครับพี่น้อง เพราะว่าผมจะมัดแนบไว้บ่ให้เพิ่นล้มแฮงครับพี่น้อง 2-3 วันมานี่ลมแฮงขนาดเด้ครับพี่น้อง ภาพมันอาจจะบ่ค่อยชัดเจนปานใดเนาะครับพี่น้องเนาะ เสียงอาจจะไกล แต่ว่าก็อยากเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะว่าการมัด หรือว่าการทำเกษตรกรเฮาต้องเฮ็ดแบบนี้ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง หนาวใส่เสื้อสองตัวครับ 21 องศาครับบ้านผม ครับพี่น้อง ลักษณะนี้ครับ ทำง่ายๆครับ ทำง่ายๆ อันให้พี่น้องได้เบิ่งไปนำกันครับพี่น้อง ยัดใส่เสาซื่อๆครับพี่น้อง ลากดึงมาจังซี่ครับพี่น้อง ดึงในลักษณะนี้กับเบิ่ง ดูระยะแนวเนาะครับเนาะ ดึงให้ตึงครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ ตอนนี้ก็ได้แหละครับพี่น้อง เพราะว่ามะเขือเทศนี่เพิ่นจะขึ้นมาในหม่องที่ผมมัดไว้นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ ผมจะเอาใส่หม่องกลางนี่ ที่กลางนี่ ให้เพิ่นคืบคลานขึ้นมาครับพี่น้อง เห็นบ่ คืบคลานขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับพี่น้อง ผมมัดสองข้าง ข้างนี้แล้วผมก็ไปมัดฝั่งนั่นนำกันครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ เบิ่งไปนำกันเลยครับพี่น้อง เพราะว่าการมัดบางคนมันก็มัดบ่เป็นนะครับ ผมจะทำให้เบิ่งนะครับเนาะ ทำไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เบิ่งให้ตรงครับพี่น้อง ตรงแล้วก็ดึงครับพี่น้อง มัดให้ตรงครับพี่น้อง ในลักษณะนี้ง่ายๆครับพี่น้อง สังเกตได้เนาะ ผมทำให้เบิ่ง เห็นบ่ครับพี่น้อง จะเป็นแถวเป็นแถวครับพี่น้อง ในลักษณะนี้ครับพี่น้องเห็นบ่ ที่ผมทำให้พี่น้องได้เบิ่งก็คือแบบนี้ครับพี่น้อง จะเห็นเลยครับพี่น้องฟางผมเห็นบ่ จะขึ้นไปแนบไว้เนาะครับเนาะพี่น้อง นี่ผมจะเป็นซ่องกลางสองทางได้สิครับ เวลามะเขือเทศขึ้นไปแล้วเพิ่นก็ผมก็สิเอาแนบเข้ากลางนี่ครับพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ แนบไปลักษณะนี้นะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เขามารับชมในช่องของผมนะครับเนาะมื้อนี้ลมแห้งครับพี่น้องหนาวพร้อมครับพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องสังเกตได้นะครับเนาะข้างบนผมมัดเสร็จเรียบร้อยครับขอบคุณครับ